ปันปันแซ่บมากใส่ชุดสั้นแหวกอกแคปชั่นหักคะแนนหน่อยค่ะ ยิ่งโตเป็นสาวเต็มตัวยิ่งสวยจริงๆสำหรับนักแสดงสาวปันปันสุทัตตา แถมยังเพิ่มดีกรีความแซ่บขึ้นทุกวัน มีภาพมาทำให้หนุ่มๆหัวใจสั่นกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดปันปันได้โพสต์ภาพสวยใส่ชุดกระโปรงสั้นสีดำแหวกอกโชว์ผิวขาวๆ พร้อมกับแคปชั่นว่าหักคะแนนหน่อยนะ ด้านหน้าว่าแซบแล้ว หันหลังยิ่งแซบไปอีก เพราะเห็นหลังโชว์ผิวขาวๆเนียนๆแบบเต็มตา ผิวสวยหุ่นก็เป๊ะมาก ใส่ชุดสีดำยิ่งดูเซ็กซี่ แบบนี้คะแนนเต็มร้อยก็หักไม่ลงจริงๆ มีแต่คนคอมเมนต์ชมความแซ่บของปันปันกันเยอะมาก